กระผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ดรสุเมธตันติเวชกุล ท่านกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Sustainability Expo หรือ เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ภายใต้แนวคิดหลักของการจัดงาน พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
ผมก็ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับฝ่ายองค์กรร่วมมือทั้งหลาย อยากเห็นแผ่นดินนี้รอดนะครับ อยากเห็นลูกหลานเรารอดบนแผ่นดินทองนี้ แล้วยังเชื่อมั่นว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าหากเรารวมกันด้วยสปิริตอย่างนี้นะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านกรรมการทุกท่าน วันนี้เนี่ยควรจะต้องรำลึกถึงสมเด็จพระศรี นะคะ สมเด็จย่าของเรา ที่ท่านได้ พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย สร้างดอยตุงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย อวอร์ดวันนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ชื่นใจ
ชอบตรงโบล็อกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าทำให้เห็นถึงปัญหาหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ภาวะโลกเดือดเนี่ยแบบมันสร้างปัญหาอะไรให้กับประเทศบ้าง
การทำงานของนักศึกษาหรือว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือขยะ ตู้เราพยายามเอาขยะตรงนั้นน่ะมาสร้างมูลค่ามันขึ้นมาสักอย่างก่อนที่จะทิ้งมันไป มาทำให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด
ธรรมชาติของเราก็แย่ลงทุกวันนะคะ การที่เรานำวัสดุที่ถูกทิ้งไปแล้ว การนำกลับมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะขึ้นมาใหม่ ก็ทำให้เกิดความยั่งยืนแบบหนึ่งได้ค่ะ
We have passion. Okay, passion is okay, but not we can uh, not enough. We need to more effort and more imagination and also more together.